ปลูกผักดาดฟ้ามันท้าทายมากกว่าปลูกในพื้นดิน เราเจอทั้งฝน
ฝน
ลมฟ้าอากาศมาทุกอย่างเราเราจะป้องกันป้องกันต่อสู้กับเขายังไงขึ้นไปชมกันข้างบนเลยครับ
ได้ครับพี่
เดี๋ยวอากาศจะร้อนเกินไป ตึกของเราจะมีห้าชั้นนะครับ สำหรับกิริยาในพิธีต่างๆช่วงนี้เขาก็จะออกงาน อย่าเพิ่งไปปลูกอะไรที่มันยากปลูกยากแล้วถ้าเกิดมันไม่ขึ้น หมดกำลังใจคือปลูกง่ายๆแล้วเราเห็นผลเขาก่อนดีกว่ามันความสุขคนละแบบ ความสุขในหน้าที่การงานของเราก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง
ครับผม
ความสุขในการปลูกแล้วเห็นผลผลิตขึ้นมา ถึงแม้จะร้อนอ่ะแต่เราก็มีความสุขมีมีความสุขที่ได้ทำแล้วคืออยากให้ทำให้คนเมืองเห็นว่าเรามีดาดฟ้าร้อนๆมาเนี่ยเราสามารถปลูกพืชผักกินเองได้ทานเองได้อยากให้ทุกคนได้เห็นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นโซนตะไคร้โซนแรกๆยุค
ครับ นี่ ตะไคร้
คือตัวเริ่มต้นของผมเลย ตัวเริ่มต้นของผมที่อยากปลูกเพราะว่าปลูกในสิ่งที่เราไม่ต้องดูแลเขาก็คือเป็นตะไคร้เราปลูกแล้วเราก็แค่คอยดูแลรดน้ำนิดๆหน่อยๆ
ครับ
ก็จะเป็นตัวตัวเริ่มต้นของผมที่ที่ปลูก
ครับ
ผมจะไม่ปลูกอะไรที่ยาก เกินไปในตอนแรกเป็นพริกก็เป็นรุ่นแรกเหมือนกันก็เริ่มเก็บเก็บไปหมดแล้ว ที่เหลือเราก็ค่อยตัดแต่งกิ่งเขาให้เขาแตกออกมาใหม่
การปลูกดาดฟ้ามันต้องใช้ความพยายามมากครับ ในการขนดินขึ้น
ใช่
ในการที่จะแบบวางระบบน้ำทุก ๆ อย่าง
ความความท้าทาย
ความท้าทายมันเยอะ
เยอะเยอะเยอะพอสมควรเราสู้สู้พอสมควร
ปัญหามันเยอะกว่าปลูกพื้นดินใช่
ข้างล่างใช่ปลูกเป็นดินปัญหาจะเยอะกว่า
จะเปอ เจอทั้งลมแรงเกินไป แดดแรงเกินไป
ใช่ใช่
ฝนแรงเกินไป
ใช่
คือทุกอย่างคือเจอหมด
ใช่ครับใช่ครับก็ก็จะเจอเยอะพอสมควรบางคนเห็นตอนแรกคือเขาจะบอกเลยว่า จะทำได้เหรอ แดดก็ร้อน แล้วดินก็โอ้โหดินแข็งดินเหนียวอะไรอย่างเงี้ยคือจะได้เหรอผมผมก็เจอคำถามมาเยอะมากมายแล้วมันมันก็ทำให้กลายเป็นแรงผลักดันของผมเอง แรงผลักดันของผมเองว่าผมต้องทำเขาให้ทำให้ได้ปลูกให้ได้นะครับปัญหาอีกอย่างหนึ่งในเรื่องที่ปลูกดาดฟ้า น้ำซึมการป้องกันของเราเราก็มีการทาสีกันซึมหมดเลย ตอนนี้ก็เป็นโหระพาครับก็เพาะจากเมล็ดเลย เพาะจากเมล็ดเลยครับก็ตอนนี้ก็ยิ่งตัดก็ยิ่งงอกก็ก็คือผลผลิต การเก็บของตอนนี้โอ้โหของเราแทบไม่ต้องซื้อเลย
ที่
อยากกินอะไรอ่ะเราปลูก เราปลูกขึ้นมาสำหรับคนอยากปลูกไม่ต้องถึงกับมีแปลงขนาดนี้ก็ได้ก็ให้มีกระถางมีกระสอบดินอะไรพวกนี้ก็พร้อมปลูกได้ครับต้องเริ่มปลูกเลยครับถ้าลังเลก็ก็จะไม่เห็นเป็นรูปธรรมแบบนี้
อา ครับ ครับผม
ตัวนี้ก็จะเพิ่งลงแปลงไปนะครับเป็นสลัดนะครับก็เพิ่งลงแปลงไประบบน้ำถ้าเป็นต้นเล็กๆตัวนี้ผมจะ
ครับ
ใส่พวกเป็นพ่นละอองก็ให้ฉีดพ่น
ปิด
ดูแลเองครับดูแลเอง
อ๋อขึ้น ขึ้นมาปิดเปิดเอง
ใช่ก็ก็ฉีดปิดเปิดเอง
ครับ
นะก็ห้านาทีสิบนาทีอะไรประมาณนี้ประมาณสิบนาที
ครับ
ครับเพราะว่าจะดูเรื่องความชื้นอะไรของเขาด้วยก็จะมีแปลงอยู่สิบแปลงสิบสิบแปลงแปลงใหญ่ที่ที่ให้ เขาทำให้ครับ
อ่าสิบ แปลงที่เป็นแคร่ คือมีทั้งหมดสิบ
ใช่ใช่ที่เป็นแคร่ครับ
แปลงนะ
แล้วก็ดินส่วนมากผมก็จะดูว่าเราปลูกพืชผักอะไร ที่เราไม่ต้องกลับหน้าดินหรือเอาดินของเขามาผสมใหม่นะฮะเราก็สามารถลงพืชผักอย่างอื่นได้เลย
อาครับผม
บางที่เขาบอกว่าปลูกเสร็จต้องรื้อดินทิ้งดินเอาดินใหม่ลง
อารื้อดินตากดินผสมดินใหม่
ครับ ใช่ของผมไม่ต้องครับ ของผมดูดูพืชดูชนิดตรงนั้นว่าเราสมควรที่จะปรุงดินใหม่ไหมนะครับ
อา ก็คือพี่พยายามลดขบวนการขั้นตอนลดให้เยอะที่สุด
ใช่ ใช่ ดาดฟ้ามันจะเป็นอย่างนี้ครับเรา
เราไม่สามารถที่จะขนดินขึ้นมาบ่อย
ไม่ได้
ๆ ได้
ไม่ไม่ไหวครับห้าชั้นครับไม่ไหว
<chuckles> ใช่ครับ
อ่ะพืชที่รากไม่ลึกเราก็แค่กลับหน้าดิน หรือว่าตักแค่ส่วนหน้าดินของเขาผสมใหม่แล้วก็เอาดิน เอาดินใหม่แค่มาลงแค่หน้าดินตรงนั้นพอนะครับ
ครับ
เคลเขาจะชอบเป็นพวกอากาศเย็นๆนะผมก็เลยเพาะก่อนที่จะเจอเข้ามาอากาศหนาวพอดีเขาก็ก็ขึ้นมาก็สวยครับผมคนนี้ก็จะเป็นพวกไดโนเคลครับไดโนเคลนะฮะก็ที่ปลูก
อ๋อครับ
ก็คือเราเราปลูกในสิ่งที่เรากินประจำวันใช้ใช้ประจำวันก็ลองปลูกทุกอย่าง ปลูกกินเอง แบ่งปันพนักงาน แล้วก็ปลูกเพื่อเพื่อเรียนรู้ครับว่าดาดฟ้าของเราสามารถปลูกกันได้ไหมดาดฟ้ากลางกรุงเราเนี่ยสามารถปลูกพืชผักได้หรือเปล่านะฮะที่แบบสภาพแดดสภาพอากาศมันไม่แน่นอนในกรุงเทพเรานะครับ ก็เราก็แทบไม่ต้องซื้อเลย ก็ถ้าปลูกแค่นี้ถ้ากินแค่ในครัวเรือนก็ไม่ต้องไปตลาดแล้วครับเหลือๆฤดูฝนนะมีปัญหาในเรื่องการปลูกสลัดนะแต่พืชผักทั่วไปที่ใบไม่ต้องโดนที่ใบเขาโดนเม็ดเม็ดฝนเนี่ยไม่มีผลอะไรเราก็ปล่อยเขาได้ปกติได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกสลัดอะไรพวกนี้เราก็ต้องกางพวกไอ้พลาสติกนะฮะกางพลาสติกเพื่อเพื่อกันไม่ให้โดนเม็ดฝนมากเกินไปครับ
ที่น่าจะเจอก็คือเรื่องลมแรง รับมือยังไงครับ?
รับมือผมก็จะใช้เป็นวิธีกางสแลนแล้วก็จะปลูกพืชที่เป็นคอยช่วยซับเรื่องลมให้เราได้ แต่ไม่ถึงกับปิดมืดเกินไป
อาครับ
เพราะว่าผักที่เราปลูกเนี่ยมันจะเป็นผักที่เขาต้องรับแสงเพื่อการเจริญเติบโตนะฮะผมก็จะใช้เป็นพืชที่เป็นเลื้อยนะฮะมาเพื่อซับลมพวกนี้ก็จะเป็นมะเขือเก็บไปก็สี่ห้ารุ่นแล้วครับ ก็จะเก็บไปหลายรุ่นพอสมควรนะครับ ก็พอเขาหมดแต่ละรุ่นเราก็ดูสภาพต้นเขาที่เหลือเราก็จะเป็นทำการตัดแต่งตัดแต่งกิ่งให้เขาแตกแตกออกมาใหม่
ก็คือต้นนี้พี่ตัดไปประมาณ ห้า รุ่นแล้ว
ใช่เก็บเก็บไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆเขาก็ออกมาเรื่อยๆเหมือนเดิมครับอ่าเขาก็เก็บออกมาตลอด
บนดาดฟ้าเจอปัญหาหนอนไหมครับ?
มีครับมีปัญหาหนอนนะฮะก็เคยเจอในช่วงหนึ่งก่อนก่อนจะเข้าฤดูหนาว ก็มีหนอนเข้ามาเยอะพอสมควรนะครับก็ก็มาจากพวกผีเสื้อครับ มาจากพวกผีเสื้อมาอะไรพวกนี้พวกแมงปออะไรพวกนี้ก็มาเยอะ
เขาใช้เหมือนน้ำส้มควันไม้
ใช่ เป็นพวกน้ำส้มควันไม้ พวกสารสกัด พวกจากธรรมชาติอะไรพวกนี้เราก็มาฉีดพ่นไล่เขานะครับ ก็
ได้ผลไหมครับ การฉีดพ่น?
ได้ผลดีครับ ฉีดพ่นตลอด เราฉีดพ่นให้ระยะถี่ๆกันหน่อย
ครับ
นะฮะ ถ้าเกิดเป็นระยะห่างไปฉีด ฉีดแค่วันเดียวแค่นี้มันก็ไม่ได้ผล ผมจะเป็น วันเว้นวัน
วันเว้นวัน
แต่อาทิตย์หนึ่งจะอยู่ที่ประมาณสามครั้ง
อ๋อครับผมอาทิตย์ละสามครั้ง
นะครับก็วันเว้นวันใช่ครับแต่เราเราก็คอยดู คอยดูว่า พวกเพลี้ยพวกหนอนอะเขาออกไปหรือยังถ้าออกไปแล้วก็ไม่ต้องฉีดต่อบางทีเราก็ต้องศึกษาเขาพวก พวกแมลงพวกหนอนต่างๆบางทีเขาก็ไม่ได้มากัดใบแต่เขามากัดมากินพวกเพลี้ยพวกหนอนของเราออกไป
บางชนิดเราก็ต้องเอาไว้ บางชนิดเราก็ต้องกำกำจัดออก
ใช่ใช่ครับใช่จะเป็นน้ำประปาที่วางในแท้งแล้วก็ผ่านเครื่องกรองออกมาจะไม่เป็นคลอรีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมา
พี่ใช้เวลาดูแลทุกวันนะครับ ตอนเช้าเหมือนใช้เวลาจัดการจัดสรรทั้งหมดเนี่ย แปลงทั้งหมดเนี่ยพี่ใช้เวลานานไหมครับ
ส่วนมากพืชผลพวกนี้เราใช้เวลาแค่ช่วงเช้ากับช่วงเย็น
ครับ
ที่จะขึ้นมาดูแลเขายกเว้นในอาทิตย์ที่เราต้องปราบพวกศัตรูพืชไล่ศัตรูพืชหรือว่าฉีดพ่นพวกน้ำหมักต่างๆเราก็จะขึ้นมาสักอาทิตย์หนึ่งสามวันพวกนี้ก็จะเป็นพวกน้ำหมักครับน้ำส้มควันไม้นะครับพวกฮอร์โมนไข่ครับพวกไนโตรเจนที่บำรุงต่างๆนะครับเนี่ยพวกสารนะครับพวกสารสะเดานะครับสารสะเดาที่ที่เขาผลิตมาจากพวกธรรมชาติอะไรพวกนี้แบบเราจะไม่มีสารเคมี
ครับ
นะครับเราก็เลยเราก็เลยมั่นใจในพืชผักของเราที่เรากินทานเองได้ปลอดภัย นะก็จะเป็นพวกนี้เราแล้วก็มาผสมกันทั้งทั้งเป็นส่วนบำรุงแล้วก็เป็นส่วนที่ไล่ พวกศัตรูอะไรต่างๆที่ขับไล่ครับบวบตรงนี้ก็จะเป็น ถ้าถ้าเขาแก่ผมก็จะไว้เป็น เป็น
เมล็ดพันธุ์
ไว้เมล็ดพันธุ์ไว้เพาะปลูกต่อไปเพราะว่าไอ้ เพราะว่าบวบตรงนี้เป็นบวบที่ทีมงานที่อยู่จังหวัดสุรินทร์เขาเอาลูกลงมาให้เอาเอาเป็นลูกแก่ๆเลย
ครับ
ผมก็มาเพาะเมล็ดเองก็เลย สามารถทำเมล็ดพันธุ์ได้เพราะว่าไม่ได้ผ่านผ่านร้านที่เขาเคลือบน้ำยาที่ต่อเมล็ดพันธุ์ไม่ได้ถ้าเขาเคลือบน้ำยาจะต่อไม่ได้แต่เนี่ยเราสามารถต่อ
ครับผม
ทำเมล็ดพันธุ์ได้นะครับก็คิดแบบวางแบบเองว่าจะต้องทำเป็นซุ้มแบบนี้อะไรเงี้ยแต่คราวนี้ก็อนาคตข้างหน้านะครับผมก็เลยว่าจะทำเป็นซุ้มเป็น เป็นข้าวโพดว่าจะลองปลูกข้าวโพดแล้วก็จะ ปลูกในกระสอบอีกเหมือนเดิมตรงนี้ก็จะเป็นดินก็เป็นดินทั่วไปเลยก็เขาขุดกันมาก็มีผสมเบื้องต้นแหละเขาก็มีผสมพวกคลุกแกบคลุกอะไรแต่ถ้าเราจะปลูกพวกสลัดหรือปลูกพวกเคลพวกนี้เราก็ต้องปรุงดินเขาหน่อย ก็จะเป็นดินร่วนซุยพอสมควรครับเขาก็จะมีผสมพวกแกบมาในระดับหนึ่ง นะผสมพวกแกบมาในระดับหนึ่งแหละ ถ้าเกิดใคร อยากเรียนรู้นะครับก็มา ก็มาศึกษาเรียนรู้ได้นะครับผมก็พร้อมที่จะยินดีแบ่งปันความรู้ของเราให้ คนเมืองของเราได้ มีพืชผักได้ทานกันปลอดสารจริงเหมือนเหมือนของผมเนี่ยผมปลูกเองผมสามารถเก็บเดินแล้วเก็บกินได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไปซื้อตลาดไปแล้วเนี้ย เขาบอกปลอดสารจริงแต่เราก็ยังไม่มั่นใจเลยว่าเขาปลอดสารแต่ถ้าเกิดเราปลูกเองเนี่ยเราสามารถเก็บพวกเก็บ ทานได้เลยพวกเชลพวกอะไรพวกเนี้ย ก็ก็ทานได้เลยครับ ผมไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่เรื่องมือร้อนมือเย็น ผมคิดว่าอยู่ที่ใจแล้วอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่ของเขาซะมากกว่านะฮะ พืชผักพวกนี้มันก็เหมือนเหมือนคนเรา เขาคนเราชอบแบบไหนนะครับชอบแบบไหนชอบ อยู่ที่สบาย อยู่ที่สบายอยู่ชอบเสื้อผ้าสวยๆต้นไม้ก็เหมือนกันครับพืชผักเหมือนกันว่าเขาชอบอยู่แบบ พรวนดินให้เขาไหมคอยดูแลเอาใจใส่คอยตัดแต่งกิ่งใบให้เขาไหมเขาก็ชอบแบบนั้นครับ นะฮะเหมือนกับใบเหลืองใบอะไรเงี้ยเหมือนกับเขาขาดสารอาหารละ เขาอยากกินสารอาหารที่ดีเราก็ต้องหาสารอาหารมาให้เขาพวกปุ๋ยคอก นะปุ๋ยคอกน้ำหมักต่างๆแล้วก็มาฉีดพ่นเขา นะเนี่ยมันมันจะเป็นเงี้ยอยู่ที่การดูแล ผมผมไม่ค่อยนี่เท่าไหร่เรื่องมือย้อนมือร้อนมือเย็น
ก็คือเอาง่ายๆว่าทุกคนปลูกได้
ปลูกได้ครับ
อยู่ที่ใจเรา
อยู่ที่ใจครับทุกคนปลูกได้ครับ อยู่ที่ใจแล้วอยู่ที่การดูแลเอาใจใส่เพราะว่าถ้าปลูกไปสามวันมาดูทียังไงก็ตายครับอย่าเพิ่งไปปลูกอะไรที่มันยากปลูกยากแล้วถ้าเกิดมันไม่ขึ้น หมดกำลังใจคือปลูกง่ายๆแล้วเราเห็นผลเขาก่อนดีกว่าสำหรับคนเมืองที่สนใจนะครับสนใจอยากปลูกลองทำดูครับ ลองลองทำดูรับรอง คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะครับมีมีความสุขแม้กระทั่งมันไม่มีเงินตราเข้ามา
ครับ
เราไม่ได้ปลูกเพื่อค้าขายเพื่ออะไรแต่รับรองความสุขตรงนั้นมันความสุขที่แท้จริงมันไม่จำเป็นต้องเรื่องเงิน ผมปลูกตรงนี้ผมมีความสุขมากเลย
ใช่ครับ
เงินผมไม่ได้แต่ผมมีความสุขที่ได้อยู่กับเขาได้ปลูกและเราได้แบ่งปันแล้วคนอื่นเขาเห็นแล้วเขาเขาชอบได้ทานผักจากเรา ที่ปลอดสาร
วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่อั๋นมากนะครับที่แบบอุตส่าห์เปิดสวนดาดฟ้าให้ชมครับ
ครับ
แบ่งปันความรู้แล้วก็ถ่ายทอด สิ่งดีๆให้กับคนเมืองได้ดูครับ
ครับผมยินดีครับยินดียินดียินดีที่มา สื่อสารสืบทอดตรงนี้นะฮะมามาคอยให้ไปกระจายกระจายให้คนเมืองเรา
ครับ ผมก็อยาก อ่า ผมก็เป็น
ให้ใช่เป็นเป็นสื่ออ่ะเป็นสื่อกลางให้คนเมืองเราอ่ะ
เป็นสื่อกลางให้คนได้ดู
ได้เริ่มต้นอยากได้ทำกันเพราะว่าบางคนคิดอยากทำแล้วเขายังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะครับผมผมผมว่าก็ถือว่าดีเลยนะครับใครต้องการนะครับอยากไปลองทานนะครับเป็นผักของผมบางบางส่วนที่เราส่งไปที่ ร้านอาหารนะครับที่ร้านกับข้าวนะครับที่ร้าน จงแข็งแรงนะครับร้านจงแข็งแรงอยู่ข้างวัดมกุฏกษัตริย์ถนนประชาธิปไตยนะครับก็ลองไปชิมไปทานกันได้ผักบางชนิดที่ผมได้ส่งไปทางโน้นที่เขาก็คอยสนับสนุน เราผู้อยู่เบื้องหลังเราด้วยนะครับ ครับผม ก็อย่าลืมนะครับใครอยากเรียนรู้นะครับเข้าไปติดตามในเพจนะครับเกษตรอินทรีย์น่ารู้คู่ชุมชนนะครับก็ลองเข้าไปติดตามกันดูนะครับไปร่วมแบ่งปันกันผมก็ไม่ได้รู้อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองผิดลองถูกกันมาแต่บางทีไอ้สิ่งที่เรารู้เราก็เก็บเป็นสตอรี่ของเราเพื่อให้คนอยากเริ่มทำมาเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับผม
สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณพี่อั๋นมากเลยครับ
ครับผมครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับครับผม
ขอบคุณครับพี่